พูดขณะโยนหินใส่บ่อน้ำ ข้ากับหวินซือไม่เคยเห็นนายน้อยยิ้มมานานแล้วจริงๆนับตั้งแต่วันนั้น จนวันที่เจ้ามาถึงเรือนนี้ หวินซือพยักหน้าเบาๆ ถ้าเจ้าคิดจะทำให้เขามีความสุขจงทำต่อไป แต่ถ้าเจ้าคิดจะหายไปอีกคน จงรีบจากไปก่อนเขาเลือกเดินตามเจ้าไป เสี่ยวเหยาหยุดนิ่งก่อนจะพูดเบาๆ ข้าไม่ใช่คนที่จะจากไป แต่ข้าก็ยังไม่มั่นใจ ว่าจะอยู่ได้ตลอดไป นี่นา ข้าแค่อยากอยู่ให้นานที่สุด เท่าที่หัวใจข้าจะกล้าต่อสู้กับมัน สมาคมม่านเทียน ในโลกที่ข้ามมา เธอคิดว่าเธอเลือกเอง แต่ความจริงแล้ว มีใครบางคนรอเธอมาแต่แรกแล้วต่างหากล่ะ เมืองอันตู ค่ำคืนในตรอกเงียบสงบ ชายสวมหน้ากากครึ่งซีกยืนอยู่ใต้แสงโคม มือเขาถือกล่องโลหะ รูปทรงประหลาด มีสัญลักษณ์เกลียวหมุนปริศนา ข้างเขาคือหญิงสาวในชุดดำสนิท ใบหน้าเย็นชาเหมือนดวงจันทร์ที่ไร้เงาแสง เป้าหมายอยู่ในเรือนหลี่ เจ้าแน่ใจ พลังคลื่นเวลาสั่นไหวมากขึ้นทุกวัน ถ้าเราไม่รีบพาเธอไป ประตูมิติจะเปิดเองก่อนที่ท่านจี้หลงจะควบคุมมันได้